สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้อยู่กับเราสองคนดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
เราไปดูกันที่สาระน่ารู้สาระแรกกันก่อนนะคะ ไปกันที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ คณะสงฆ์และกรรมการวัดพุทธวิหารนครอัมสเตอร์ดัมนะคะ ได้จัดงานวันบูรพาจารย์รำลึกขึ้นที่ห้องประชุมกรุงอัมสเตอร์ดัมค่ะ เพื่ออุทิศบุญถวายแก่พระครูไกรสอนวิลาสเมตตาวิหารี อดีตเจ้าอาวาสค่ะ โดยมีพระปัญญาพุทธิวิเทศเป็นประธานสงฆ์นะคะ พร้อมกันนี้ค่ะได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดสมเด็จเยอรมนี วัดมหาธาตุคิงเบอร์เวรีนะคะ อังกฤษ และวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม รับทักษิณามาติกาบังสุกุล มีศิษยานุศิษย์ไปร่วมงานกันอย่างอบอุ่นทีเดียวค่ะ
ไปต่อกันที่สาระที่สองกันบ้างนะครับ ไปกันที่ประเทศเบลเยียมครับ ทางด้านของคุณโจกิ่งเพชรบุญยงก็ได้มีการติดตามพระสุทธิยานวิเทศ เจ้าอาวาสวัดไทยธรรมารามเมืองวอเตอร์ลู นำคณะพุทธศาสนิกชนไปปฏิบัติธรรม ที่อนุสาวรีย์สงครามวอเตอร์ลู ซึ่งก็มีผู้เสียชีวิตนับแสนคน โดยทุกคนที่ร่วมสวดมนต์เป็นกุศลแก่ผู้เสียชีวิตนะครับ ท่ามกลางอากาศที่หนาวติดลบ สิบ องศาเซลเซียส แต่ว่าทุกคนก็ไม่ย่อท้อนะครับ ร่วมมีการสงบจิตนะครับ สวดมนต์จนจบ จากนั้นเองก็ได้มีการร่วมกันแสดงความไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตด้วยในเหตุการณ์สำคัญของโลกนั่นเองครับ
และนี่ก็คือช่วงสาระน่ารู้ของเราในช่วงแรกนะคะ ช่วงต่อไปพบคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุภวัฒน์วรมาลีนะครับยังสนทนาต่อเนื่องครับกับน้องนุ้ยนะครับขวัญฤทัยฟานเฮสเตียนครับสวัสดีครับน้องนุ้ยครับอ่าวันนี้สนทนาต่อเนื่องนะครับเอ่อคุยกันไว้นะครับว่าเป็นธุรกิจเกสต์เฮาส์ของครอบครัวของสามีอยู่แล้วนะครับมันมีกี่ห้องครับและลูกค้าและเป็นใครกันบ้าง
ค่ะสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เออมีอยู่สาม unit ค่ะแต่ว่าห้องหนึ่งเป็นอ่าสองสองสองห้องนอนแล้วก็
ครับ ครับ
มีห้องนอนเดียวแล้วก็สตูดิโออีกห้องหนึ่ง
อือฮึอืม
ก็เอ่อส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นฝรั่งอะค่ะจะเป็นพวกคนยุโรปอะไรแบบนี้ค่ะจะเป็นแบบ
ครับ อืม
family ที่มาแต่ว่าก็จะมีห้องหนึ่งที่ที่จะมีวิวเป็นแบบ
ครับ
วิววิวใน bay อะค่ะจะสวยมากเลยเป็นพาโนรามาเห็นอ่าวเลย
ครับ คือเห็นเห็นอ่าวเลยอย่างนี้นะครับแล้วก็เห็นภูเขาไอ้ Table Mountain ด้วย
เอ่อห้องนั้นไม่เห็นห้องอื่นเห็น
อ๋ออ๋อโอ้โห
ห้องอื่นเห็นแต่ห้องนั้นเห็น
คือแต่ละห้องนี้ต้องบอกเลยว่ามันมีจุดดีแตกต่างกันใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่มันจะมี มันจะมีอย่างห้องเนี้ยเห็น เห็น Table Mountain เต็ม
ครับ และสุดท้ายนี้นะต้องขอแสดงความยินดีด้วย ได้ข่าวว่าตอนนี้กำลัง
ๆอ๋อท้อง
ท้องเลยนะครับเพิ่งจะสามสี่เดือนเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ในนามของรายการก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้มีลูกที่น่ารักแข็งแรงออกมาเลยนะครับมาช่วยคุณแม่จะได้หายเหงา
ค่ะ ใช่
นะครับ
เรามาเที่ยวแบบเคปทาวน์กันหน่อยแบบมันสวยมากเลยค่ะที่นี่มันสวยมาก
ครับผมเอาละครับและนี่คือแขกรับเชิญที่น่ารักของเราวันนี้นะครับน้องนุ้ยนะครับขอบคุณน้องนุ้ยครับ
ขอบคุณค่ะ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
คนทุกคนที่เกิดมาในโลก มีโอกาสที่จะได้รับทั้งคำชม มีโอกาสที่จะได้รับทั้งคำด่า เพราะว่าคำชมคำด่านั้นเป็นสิ่งที่ท่านเรียกกันว่าโลกธรรม โลกธรรมคือธรรมที่มีอยู่ประจำโลก อันได้แก่หนึ่งได้ลาภคู่กับเสื่อมลาภ สองได้ยศคู่กับเสื่อมยศ สามสรรเสริญคู่กับนินทา และสี่สุขคู่กับทุกข์ ชีวิตของเราก็มีเท่านี้เอง ถ้าไม่ชมก็ด่า ถ้าไม่ด่าก็ชม พระพุทธองค์จึงตรัสว่านัตถิโลเกอนินทิโต ไม่มีใครในโลกที่ไม่ถูกนินทา อาตมาขอให้กำลังใจคนที่ต้องถูกชมถูกด่าอยู่เป็นประจำให้มีกำลังใจ ด้วยกวีนิพนธ์บทดังต่อไปนี้ นั่นก็คือบทที่ว่า เกิดเป็นคนก็ต้องทนให้เขาด่า จะทำดีทำบ้าเขาด่าหมด ถ้าทำดีเขาก็ด่าว่าไม่คด ทำเลี้ยวลดเขาก็ด่าว่าไม่ตรง
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellence in Quality Excellence in Services.
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับพระท่านเฉลิมพลทันจิตค่ะท่านเป็นเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเบิร์นที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
อยากจะให้ท่านเล่าประวัติก่อนที่จะมาประจำที่เนี่ยค่ะท่านว่าไปประจำที่ไหนมาบ้างแล้วต้องต้องศึกษายังไงมาถึงได้มา
โอเค
วันนี้ค่ะท่าน
ครับได้ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณครับนะฮะที่มาเยี่ยมเราที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นในวันนี้
ค่ะ ค่ะ
นะพวกเราก็รู้สึกดีใจก็ถ้าจะนับว่าก่อนที่จะมาทำงานเนี่ยไปที่ไหนเรียนหนังสืออะไรมาบ้างก็คงจะต้อง เล่าชีวิตแต่ในวัยเด็กนะแต่เวลามันก็น้อยเดี๋ยวเอาสั้นๆแล้วกันนะตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
ประถมเนี่ยผมเรียนโรงเรียนชื่อสมบูรณ์ปัญญานะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เป็นอมาตยศึกษา
อืม
ชั้นมัธยมนี่ผมอยู่โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยแล้วก็มาต่อโรงเรียนเตรียม
อืม ค่ะ
อุดมนะครับที่พญาไทหลังจากนั้นก็ได้เข้าไปอยู่ที่รัฐศาสตร์จุฬานะครับ
อืม ค่ะ
รุ่นที่ยี่สิบห้านะครับ เป็นเวลาปีกว่าสองปีหลังจากนั้นก็ได้รับทุน
ค่ะ
ไปศึกษาที่ทุนของกระทรวงการต่างประเทศนะครับไปศึกษาที่อังกฤษนะครับ
ค่ะ
จบทางด้านภาษารัสเซียที่มหาวิทยาลัยเซเร่แล้วก็ปริญญาโทก็ที่ School of Slavonic and East European Studies ของมหาวิทยาลัยลอนดอนนะครับก็ทางด้านยุโรปตะวันออกกับรัสเซียนะครับเข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบห้า นะครับเป็นปีครบรอบสองร้อยปี รัตนโกสินทร์นะครับหลังจากนั้นก็
อืม
ถูกส่งไปประจำการครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่นอยู่กรุงอยู่ที่โตเกียวนะครับแล้วก็กลับมา ต่อจากนั้นไปที่รัสเซียนะครับแล้วก็ต่อไปที่ลอนดอนนะครับกลับมาอยู่กรุงเทพพักหนึ่งก็ไปอยู่ที่ เป็นกงสุลใหญ่ที่โฮจิมินห์นะโฮจิมินห์ที่ประเทศเวียดนามนะครับ
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นกลับมาเป็นเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงอยู่สองปีดูแลทางด้านการจัดงานเอเปกเมื่อปี สองพันสาม ก็ได้ ส่งถูกส่งไปที่เป็นทูตที่สิงคโปร์
อืม
สิงคโปร์ก็ไปหลังนั้นไปเป็นทูตที่บังกลาเทศดูแลภูฏานด้วย แล้วก็ ต่อจากนั้นไปเป็นทูตที่รัสเซีย รัสเซียก็ดูแลอีกแปดประเทศนะครับ หลังจากรัสเซีย กลับไปเป็นปลัดกระทรวงการต่าง รองปลัดกระทรวงการต่างประเทศนั่นก็ขอกราบประทานโทษขอประทานโทษรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาเนี่ยครับหนึ่งตุลาที่ผ่านมา
ค่ะ อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ก็ได้ มาเป็นทูตที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับก็ ดูแลทั้งสวิสด้วยแล้วก็ นครรัฐวาติกันแล้วก็ ลิกเทนสไตน์ด้วยครับครับ
อืมค่ะถือว่าเป็นประวัติที่ท่านทำงานเยอะมากเลยค่ะท่าน
ครับก็สามสิบกว่าปีหน่อยครับผม
แล้ว ค่ะ <laughs> แล้วอย่างมาประจำที่เนี่ยค่ะเป็นประเทศซึ่งทุกคนใฝ่ฝันสวิตเซอร์แลนด์แดนแบบ ประเทศที่สวยมากท่านรู้สึกดีใจไหมคะ
ครับก็ สวยก็เรื่องหนึ่งนะครับนะฮะ แต่ว่าที่สนุกก็คือว่ามีงานให้ทำ ค่อนข้างเยอะตอนแรกๆก็ ตอนที่ จะมาคนก็บอกโอ้ได้มาพักผ่อน อะไรทำนองแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะมีงานให้ทำแล้วก็ทำอย่างสนุกด้วยก็คืออย่างเช่นว่าเรามีคนไทยตั้งประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สามหมื่น คนนะครับนะครับแล้วก็
ค่ะ
มีเรื่องทางด้านเศรษฐกิจการค้านะฮะให้ทำด้วยมีเรื่องการเมืองนะฮะให้ทำด้วยนอกจากนั้นเนี่ยสวิสก็ยังเป็น
อืม
ประเทศที่ อยู่ในหัวใจของ คนไทยทั้งหลายเพราะว่าเป็นประเทศที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะรัชกาลปัจจุบันแล้วก็
อืม
รวมทั้งสมเด็จพระพี่นางกรมหลวงนราธิวาสแล้วก็ในในหลวงรัชกาลรัชกาลที่แปดเนี่ยได้ประทับอยู่ที่นี่เป็นเวลานานพอสมควรเหมือนกันเปียโนหลังข้างหลังของเราเนี่ยหลังนี้ข้างหลังของเราเนี่ยก็เป็นเปียโนที่ทั้งรัชเกล้าในหลวงรแปดและในหลวงรเก้าเนี่ยนะครับได้ได้เคย
อืม อื มค่ะ
ทรงเล่นนะฮะตอน
อืม
ทรงพระเยาว์นะครับก็ทางสถานทูตแห่งนี้ก็
อ๋อ ไปไว้ที่เนี่ย
มีความรู้สึกผมพูดแล้วรู้สึกผมขนลุกขนลุกเหมือนกันมีความรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ที่ได้มี
ค่ะ ค่ะ
เปียโนประวัติศาสตร์เนี่ยอยู่ในสถานเอกอัครราชทูตของของเราในนั้นแห่งนี้นะครับ
อืม ก็สำหรับวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะท่านขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย ซี พี โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย ซี พี โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ช่วงนี้มาติดตามกันที่ปฏิทินต่างแดนนะคะ ไปดูกันที่ปฏิทินแรกกันก่อนค่ะ เริ่มกันที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ ทางด้านของนายมารุตจิตปฏิมาค่ะ เอกอัครราชทูตณสิงคโปร์นะคะ ให้การต้อนรับพลเรือตรีสุชีพหวังไมตรี ผู้บัญชาการหมู่เรือฝึก และผู้บังคับการเรือรวม หก นายค่ะ เข้าเยี่ยมคารวะในโอกาสนำนักเรียนในเรือ และนายทหารนักเรียนไปฝึกภาคปฏิบัติที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ
ปฏิทินที่สองของเรานะครับมาต่อกันที่ในส่วนของงานเคาท์ดาวน์งานไทย New Year สงกรานต์ Festival สองพันสิบสาม นะครับ ฉลอง สิบ ปีที่ถนนฮอลลีวูด นครลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ของสหรัฐอเมริกาครับ ในวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาโดยในปีนี้นะครับก็จะมีการจัดบูธนิทรรศการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ชาวไทยและก็ชาวต่างชาติได้ชมกันด้วย ซึ่งก็สนับสนุนโดยสถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิส บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น ชาวก๊วยชากังราวตาเพชร และกิฟฟารีนครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่มีเรื่องราวข่าวสารอยากจะให้เราได้บอกต่อประชาสัมพันธ์ก็สามารถส่งเข้ามาทางอีเมลของรายการของเราได้นะคะ thai overseas one at gmail dot com ค่ะ
หรือว่าจะติดตามรับชมรายการย้อนหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ YouTube และพิมพ์คำว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปี หรือรับชมผ่านทางช่อง Bangkok ที วี ในเครือเจริญเคเบิลทีวี หรือว่ารับชมผ่านทางอินเทอร์เน็ตก็ได้เหมือนกันครับ
ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Thailand Report ของเราในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ เดี๋ยวเจอกับเราสองคนได้อีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน